พระพุทธชินราชรุ่น 666 ปีทวีโชค สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ผมนะครับ
ครับพบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมครับกิจพลเดชวิสัย เข้ามาในช่อง YouTube แล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงยิ่งเลยจริง ๆ นะครับ พรรคเพื่อไทยเขาก็ไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยนะครับ เพราะว่ามาร่างหนังสือ แถลงการนะครับ แล้วก็ออกมาตอนตีห้า ตีห้าของวันนี้นะครับ วันที่ 12 สิงหาคม เป็นแถลงการซึ่ง ผม เพิ่งเคยเห็นนะ ตั้งแต่ ทำงานการเมืองมา ไม่เคยเห็นนะครับว่ามีพรรคการเมืองไหนออกแถลงการแบบนี้ เปรียบประหนึ่งว่า เป็นรัฐบาลแล้วอ่ะ เปรียบประหนึ่งว่าเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วอ่ะ นะครับแถลงการยังไงนะมาดู ถึงรัฐบาลรักษาการครับ ก็คือรัฐบาลชุดของ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยครับ แล้วก็คณะรัฐมนตรีทั้งหมดก็จะมาเป็นรัฐบาล ชุดต่อไปนะครับ นึกออกไหม ถึงรัฐบาลรักษาการก็คือรัฐบาลชุด ที่กำลังจะเป็นอยู่เนี่ยแค่เปลี่ยนหัว จากพลเอกประยุทธ์เป็นคุณเศรษฐาหรือเป็นคุณอุ๊งอิ๊ง ก็เปลี่ยนหัวเท่านั้นเองครับ แถลงการว่าไงครับ ในห้วงเวลานี้ เป็นระยะเปลี่ยนผ่านที่จะมีรัฐบาลใหม่ซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนที่มาจากการเลือกตั้งจะเข้ามาบริหารประเทศ แล้วรัฐบาลชุดที่แล้วไม่ได้มาจากการเลือกตั้งเลยครับ ข้อเสนอต่อรัฐบาลรักษาการ จำไว้นะฟังไว้เลยนะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา รัฐธรรมนูญกำหนดให้รัฐบาลรักษาการมีอำนาจหน้าที่อันจำกัดเช่น ห้ามอนุมัติโครงการที่จะสร้างความผูกพันต่อรัฐบาลชุดต่อไป ห้ามแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการซึ่งมีตำแหน่งหรือเงินเดือนประจำรวมถึงพนักงานของรัฐรัฐวิสาหกิจ เพื่อรอให้รัฐบาลใหม่ที่มีอำนาจเต็ม ทั้งจากตัวบทกฎหมายและอาณัติจากประชาชนเข้ามาบริหารตามแนวนโยบายที่ได้ประกาศไว้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้น รัฐบาลรักษาการควรรักษามารยาทตามธรรมเนียมปฏิบัติ และปฏิบัติตามข้อกำหนดของบทบาทหน้าที่ตามกฎหมาย ด้วยการยุติการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการระดับสูงทุกตำแหน่ง ที่จะมีผลต่อการผลักดันนโยบายของรัฐบาลใหม่ การกล่าวอ้างว่าจะมีข้าราชการระดับสูงเกษียณอายุราชการเป็นเหตุผลที่ฟังไม่ขึ้น เนื่องจากยังไม่สิ้นปีงบประมาณและกลไกระบบราชการยังสามารถดำเนินอยู่ได้ รัฐบาลใหม่ที่จะเข้ามาบริหารประเทศมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จะนำนโยบายของรัฐบาลใหม่ เข้ามาบริหารประเทศตามที่เสนอไว้ต่อพี่น้องประชาชน เพราะถือเป็นสัญญาประชาคมที่ต้องเร่งเข้ามาเร่งดำเนินการทันที ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มต้นเข้ามาบริหารราชการแผ่นดิน และต้องอาศัยข้าราชการเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายให้ประสบผลสำเร็จ ทั้งนี้เพราะปัญหาวิกฤตของประเทศมีสาระสำคัญเกี่ยวกับความจำเป็นในการฟื้นฟูเศรษฐกิจ ฟื้นฟูผู้ประกอบการธุรกิจทุกกลุ่ม และฟื้นฟูความกินดีอยู่ดีของพี่น้องประชาชน ดังนั้นรัฐบาลใหม่จึงต้องมีกลไกที่จะสามารถขจัดอุปสรรค และเร่งทำตามนโยบายให้ลุล่วงโดยเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ นั่นหมายถึงการมีข้าราชการอย่างเช่นระดับปลัดกระทรวงทุกกระทรวง ที่สามารถปฏิบัติงานในการตอบสนองการบริหารงานของรัฐบาลใหม่ เพื่อร่วมสร้างผลสำเร็จต่อทุกนโยบายของรัฐบาลใหม่ให้สามารถแก้วิกฤตของประเทศและประชาชนได้ สิ่งที่เรานำเสนอถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติและความชอบธรรมของรัฐบาลใหม่ในการเข้ามาบริหารประเทศ และเป็นสิ่งที่รัฐบาลรักษาการไม่ควรกระทำอย่างยิ่งในช่วงรอยต่อที่รัฐบาลมีอำนาจเต็มจะเข้ามาบริหารประเทศ เพราะนอกจากจะผิดรัฐธรรมนูญแล้ว ยังผิดต่อธรรมเนียมปฏิบัติและมารยาททางการเมืองที่สำคัญยิ่ง ความคิดเห็นต่อการปฏิบัติหน้าที่ของปลัดกระทรวงทุกกระทรวง เนื่องจากท่านเป็นกลไกสำคัญในการตอบสนองการทำงานตามนโยบายของรัฐบาลใหม่ ที่ได้รับการเห็นชอบจากสภาเพื่อให้การทำงานของรัฐบาลที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศสามารถบรรลุผลอย่างรวดเร็ว จึงจำเป็นที่ท่านควรต้องชะลอการจัดกำลังเจ้าหน้าที่ระดับสำคัญ โดยรอรับนโยบายจากรัฐบาลใหม่เพื่อให้การทำงานร่วมกับรัฐบาลใหม่ สามารถตอบสนองความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง และสามารถแก้วิกฤตของประเทศให้หลุดพ้นจากปัญหาต่างๆที่สะสมกันมาโดยเร็ว โดยหวังว่าท่านจะร่วมกับรัฐบาลใหม่ขับเคลื่อนนโยบายเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนได้อย่างราบรื่นมาร่วมกันสร้างประเทศไทยให้ดีขึ้นกว่าเดิมครับ ฟังแล้วแม่งขำ อันนี้เป็นสองตอนนะ ตอนแรกพูดถึงรัฐบาลรักษาการนะ และตอนอันที่สองนี่พูดถึงปลัดกระทรวงนะ คือพรรคเพื่อไทยไม่รู้หรือแกล้งไม่รู้นะครับ การโยกย้ายข้าราชการนะปลัดกระทรวงลงมา พวกอธิบดีกรมกองต่างๆนะ รัฐมนตรีไม่มีสิทธิ์ไปแตะเลยนะ รัฐมนตรีแตะได้แค่ปลัดกระทรวงคนเดียว ตำแหน่งเดียวนะ เพราะฉะนั้นปลัดกระทรวงเขาสามารถจะแต่งตั้งใครเป็นอธิบดีใครเป็นนู่นเป็นนี่ก็ได้ทั้งนั้นนะครับ ท่านที่สองไม่ต้องแถลงการหรอกครับกับรัฐบาลรักษาการเขารู้ครับ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาก็คงไม่โง่หรอกครับเขาเป็นนายกมา 8-9 ปีแล้ว เนาะ แล้วตอนที่เขาเป็นรัฐบาล สมัยคสช.เขาก็เป็นรัฐบาลรักษาการนะ เขาก็ไม่ได้ออก แถลงการ ก็ไม่เห็นมีพรรคไหนออกแถลงการให้รัฐบาลรักษาการต้องทำแบบนี้ คือผมว่า มันมีเรื่องอะ พรรคเพื่อไทยอะ หูทิพตาทิพย์เนี่ย เด็กๆทีมงานของพรรคเพื่อไทยที่อยู่กลุ่มกองต่างๆก็เริ่มขยับ แล้วก็มาฟ้องไง มาฟ้องพรรคเพื่อไทยว่าเฮ้ย มันจะมีการแต่งตั้ง ข้าราชการระดับสูงนะเพราะว่าโอ้โหผบ.เหล่าทัพก็เกษียณกันไปหมดเลยปลัดกระทรวงก็เกษียณกันเยอะ บอกเฮ้ยมันรัฐบาลรักษาการมันจะแต่งตั้งนะพวกนี้เว้ย เนี่ยพลเอกประยุทธ์เนี่ยจะแต่งตั้งนู่นนี่นู่นนั่นนะเว้ยมันไม่ได้นะเว้ยมันไม่ใช่นะเว้ยอะไรเงี้ยก็เลยมาเล่าให้พรรคเพื่อไทยฟังพรรคเพื่อไทยก็ออกแถลงการ คือใจเย็นๆนะครับพรรคเพื่อไทย จำพรรคก้าวไกลได้ไหม คุณพิธาประกาศว่าเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30ว่าที่ไงยังไม่ได้เป็น เหมือนกับว่าที่ร้อยตรีเนี่ย พวกที่เรียนร.ด.ก็ยังไม่ได้เป็นร้อยตรี แค่ว่าที่ อาจจะไม่ได้เป็นก็ได้ นึกออกปะ พรรคเพื่อไทยเขาเหมือนกัน อันนี้ยังไม่ได้ประกาศเลยนะว่าใครจะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่30อาจจะไม่ใช่คุณเศรษฐาอาจจะไม่ใช่คุณอิงเอ๋งอาจจะไม่คุณเจเกษมก็ได้ อาจจะเป็นคุณอนุทินหรืออาจจะเป็น ลุง บิ๊กป้อมก็ได้ นึกออกปะ แล้วทำไมพรรคพลังประชารัฐ ไม่แถลงการอย่างนี้ พรรคภูมิใจไทยไม่แถลงการอย่างนี้ทำไมพรรคเพื่อไทยแถลงการอย่างนี้ <laughs> แล้วผมถามหน่อยฮะ รัฐบาลรักษาการเขาจะเชื่อคุณไหม จะเชื่อไหม พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเชื่อคุณไหม ที่ออกมาแถลงการห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่น เผลอๆเดี๋ยวเขาจะโชว์ฟอร์มให้ดูถ้าเขาเช็คแล้วไม่ผิดรัฐธรรมนูญไม่ผิดกฎกติกาการแต่งตั้งต้องไปขออนุญาตใครอะไรเปล่าเขาก็ตั้งให้ดูโดยเฉพาะต่ำกว่าปลัดกระทรวงกันมาก็ไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลรักษาการแล้ว แต่นายก แล้วก็รัฐบาลก็บอกปลัดกระทรวงเฮ้ยลุยไปเลยเว้ย แต่งตั้งไปเลยเว้ย ไปเลยแล้วถามหน่อยถ้าเขาแต่งตั้งไปแล้วจะมีปัญหาอะไร ให้เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลเถอะ ก็ไม่เป็นไรก็แต่งตั้งไปเสร็จแล้วก็แต่งตั้งอธิบดีแล้วก็แต่งตั้งนู่นนี่นั่นแล้วอ่ะ จะทำไงเดี๋ยวนี้ก็จะมาย้ายจะมาปลดมาออกก็ยากนะ คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็ยังโดนคดีเนี่ยที่ย้ายถวิลเปลี่ยนสีเนี่ย เป็นเรื่องเป็นราวเป็นคดีความกันแล้วก็แพ้คดีด้วย เดี๋ยวนี้ราชการอยู่ๆจะมาย้ายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวดูครับเขาจะช่วงชิง เขาจะแต่งตั้ง จริงยิ่งไปห้ามก็เหมือนยิ่งยุ ไม่สามารถทำอะไรได้ก็แค่ฟ้องประชาชน แล้วผมถามหน่อยว่าพรรคเพื่อไทยจะไปฟ้องประชาชนที่ไหน เพราะตอนนี้ประชาชนนะเขาก็ไม่ได้สนใจพรรคเพื่อไทยแล้ว คุณจะออกแถลงการออกมาคุณจะไปจับมือคนนี้คนนี้คุณจะไปทำอะไรคุณจะมากาดด้วยมันไม่มีใครเขาสนใจไม่มีใครเขาฟังแล้ว และคนที่บอกมาพูดนะครับไม่ว่าจะหมอชลน่านหัวหน้าพรรค ไม่ว่าจะคุณภูมิไทยรองหัวหน้าพรรค คุณภูมิธรรมรองหัวหน้าพรรคหรือใครก็ตามนะครับที่อยู่ในพรรคเพื่อไทย พูดไปก็ไม่มีใครเชื่อเลยครับแม้แต่คุณเศรษฐาแม้แต่คุณอุ๊งอิ๊งคุณชัยเกษมก็ตามพูดไปก็ไม่มีใครเชื่อครับเพราะพฤติกรรมกับการพูดมันแย้งกันโดยสิ้นเชิง จริง แล้วการออกแถลงการเนี่ยทำไมหัวหน้าพรรคไม่ออกอ่ะ ทำไมหมอชลน่านไม่ออกทำไมให้รองหัวหน้าพรรคออกอ่ะ ให้คุณภูมิธรรมออกแถลงการฉบับนี้ ยังไง แต่ผมว่าหัวหน้าพรรคคนต่อไปก็คุณภูมิธรรมแหละครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าพรรคพลังประชารัฐ มาร่วมรัฐบาลจริงๆหมอชลน่านเขาก็ลาออกครับ เขาลาออกจากหัวหน้าพรรคไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรสักกระทรวงหนึ่ง ที่เขาอยากจะเป็นเขาอยากจะได้ เพราะฉะนั้นนะผมจะบอกให้ยิ่งคุณสรยุทธ์ ที่โดน แฟน รายการ แฟนหรือเปล่าไม่รู้มาดูรายการบอกว่าช่อง รายการของคุณสรยุทธ์อ่ะ มีแต่ด่าพรรคเพื่อไทย คุณสรยุทธ์เขาบอกว่าก็อยากจะชมเหมือนกันหาเรื่องส่งมาหน่อยเขาจะชมหาเรื่องชมไม่ได้จริงๆผมก็เห็นเหมือนกับคุณสรยุทธ์นะครับ ผมก็อยากจะชมพรรคเพื่อไทยนะ ก็ไม่มีเรื่องจะผมพยายามหาเรื่องที่จะชมนะอะไรวะ มันไม่มีอ่ะมันไม่มีจริงๆครับ ใช่ไหม อันนี้ก็ต้องฝากด้วยนะแฟนคลับพรรคเพื่อไทยที่แบบไม่ลืมหูลืมตา ก็มีอยู่ส่วนหนึ่งอันนั้นไม่เป็นไรอยู่แล้วพรรคเพื่อไทยจะไปยังไงเขาก็เชื่ออยู่แล้ว เขายอมอยู่แล้วไอ้กลุ่มนี้ก็มีเยอะนะไม่ใช่มีน้อย ก็มีก็พอมี ก็จะมาดูกันที่ว่าในการโยกย้ายครั้งเนี่ยต่อไปผมไม่รู้ว่ารัฐบาลจะได้วันที่20นี้จะได้นายกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ มันไม่มีอะไรแน่นอนหรอกครับ เอาจริงๆ ก็ดูไปคิดดูใครจะคิดแต่ว่าพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติจะมารวมกับพรรคเพื่อไทยได้ไม่มีใครคิดไม่มีใครคิดว่าจะเป็นอย่างนั้น แล้วก็มีโอกาสเป็นตอนนี้ก็ 99.99% ละ แต่รัฐบาลชุดนี้ผมบอกให้อายุไม่ยืนหรอกครับ อยู่ได้ปีกว่าๆไม่เกิน2 ปีก็ต้องจบชีวิตแล้ว ก็ดีแล้วครับในเมื่อไม่มีสวคราวนี้ก็จะเลือกนายกรัฐมนตรีก็ไม่จำเป็นต้องไปพึ่งสวชุดนี้ละ มันก็จะเข้าสู่ กติกาซึ่ง โอเคขึ้น นะ นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้นะครับผมก็มีหน้าที่นำเสนอ ในแง่มุม ของผม ซื้อกล้วยตากผมหน่อยครับกล้วยตากบางกระทุ่มนะ5 ซอง200 บาท เป็นกล้วยตากที่อร่อยมากๆเลยอร่อยจริงๆครับ พระพุทธราชรุ่น666 ปีทวีโชคก็ยังมีให้บูชาอยู่ นะครับ วันนี้ก็จะจุดเทียนให้แม่นะครับก็ยังเหลือเวลาอีกนะ ถึง5 ทุ่มนะครับยังไงก็ติดต่อมาได้ ถ้าจะร่วมนะครับเขียนชื่อคุณแม่ ชื่อนามสกุลส่งมาให้ผม แล้วก็ ลงทะเบียน290 บาทนะครับต่อเทียน1เล่ม ติดต่อผม3ช่องทางครับช่องทางแรกก็คือ Facebook ดร.กิตพลเดชวิสัย แอดไลน์ นะครับแล้วก็โทรศัพท์ ID ไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าช้า วัดไผ่ชุมพลนะครับอยู่ริมแม่น้ำน่าน ขอบคุณครับที่เข้ามาชมนะครับ ถ้ายังไม่ชมใน YouTube ก็เข้าไปชมด้วย YouTube ช่องกริชโพสต์ชาแนล ไปกดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ผมด้วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วขอให้ท่าน มีความสุขมากๆในวันนี้นะครับ ขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อกิจชีวิตกลับด้าน